ไปดูเรื่องของแบมแบมกันหน่อยนะครับก็คือเรียกว่าประกาศจัด encore คอนเสิร์ตนะครับที่ราชมังคุณผู้ชมครับก็ลองดูนะฮะ
คน search หาจริงๆหรือว่า
ยิงยาวนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วนะฮะสำหรับคอนเสิร์ตเดี่ยว World Tour ครั้งแรกของแบมแบมกันพิมุกหรือว่าแบมแบม GOT7 เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ กับแบมแบม The First World Tour Area 52 นะครับซึ่งเริ่มต้นที่ประเทศเกาหลีใต้จากนั้นก็ต่อด้วยมะนิลามาเก๊านะครับกัวลาลัมเปอร์ปอร์โตริโกชิลีบราซิลเม็กซิโกแล้วก็มีแผนไปต่อที่ฝรั่งเศสอังกฤษเยอรมนีซึ่งในประเทศไทยเองก็จัดไปเมื่อวันที่ 28-29 ตุลาคมที่ผ่านมาที่ธันเดอร์โดมนะครับบัตร 2 วันรวมเนี่ย 50,000 ใบนะ ขายหมดเกลี้ยงเลย
โอ้
หมดเกลี้ยงเลย เนี่ยฮะ คือแบมแบมเองเนี่ยก็เซอร์ไพรส์แฟนเพลงชาวไทยอีกครั้งนะครับด้วยการโพสต์ภาพสัญลักษณ์ของ World Tour Area 52 นะครับ พร้อมกับฉากหลังรูปสนามกีฬาแห่งชาติครับทำเอาเหล่าอากาเซ่ลุ้นกันบอกว่าแบมแบมเองเนี่ยกำลังจะมี encore คอนเสิร์ต หรือเปล่าเนี่ยนะฮะ Area 52 นี่หรือเปล่านะฮะ ล่าสุดนะครับวันนี้ครับ 12 มีนาคมอากาเซ่ไม่ต้องลุ้นอีกแล้วนะครับเมื่อ ทางฝั่งของค่ายของต้นสังกัดของแบมแบมเองเนี่ยได้มีการประกาศนะครับว่าจะมี encore คอนเสิร์ตปิดท้ายที่ประเทศไทยซึ่งครั้งนี้นะครับจัดที่ราชมังคลากีฬาสถานครับในวันที่ 4 พฤษภาคม 2024 นี้ครับ แถมแบมแบมเองก็จะมีการโพสต์นะฮะ X หรือว่า Twitter บอกว่าบอกอากาเซ่นะฮะบอกว่าหมอดูบอก 4 พฤษภาครับทำเป็นแฟนก็ยิ่งเอ็นดูแบมแบมเข้าไปใหญ่เลย นี่นะ พบกับแบมแบมของขลังได้แน่นอน นี่นะ
หรือว่าวันนี้ มีแฮชแท็กนี้ขึ้น